ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้สี่ไร่ไม่จนสวนยายวัลย์นะครับก็จะมานำเสนอ เรื่อง การทำน้ำหมัก ขออภัยครับการทำน้ำ สรรพสิ่งน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สวนนะครับสี่ไร่ไม่จนสวนยายวัลย์ได้ใช้ประจำนะครับวันนี้เราจะมา ขยายนะครับเพิ่ม นะครับ เพิ่มเพราะว่าที่ทำไว้นั้นใช้ หมดไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ นะครับ ที่ต้องใช้นะครับก็มีถังนะครับ ขนาดสองร้อยลิตรหนึ่งถังนะครับแล้วก็ พร้อมฝาปิดนะครับ แล้วก็วัสดุที่ต้องเตรียมนะครับอันแรกก็คือ รำอ่อนนะครับที่ซื้อจากโรงสีนะครับ สิบกิโลกรัมนะครับสองก็คือน้ำตาลนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้น้ำตาลก็คือ ราคาใกล้เคียงกับกากน้ำตาลนะครับก็เลยใช้กับน้ำตาลทรายนะครับ สามก็คือ ชุดสรรพสิ่งน้ำนะครับจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันแรกก็คือ หัวเชื้อสรรพสิ่งน้ำนะครับ อันที่สองนะครับสรรพสิ่งผง นะครับ อันที่สาม สรรพสิ่งก้อนนะครับอันนี้ผม ผมใช้ไป ประมาณหนึ่งลูกแล้วนะครับก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือนมเปรียงนะครับชุดนี้นะครับซื้อ จาก เพจ นะครับหนึ่งไร่หนึ่งแสนของท่านอาจารย์เสถียรนะครับ ก็เอามาทดลองใช้ก็ได้ได้ผลดีนะครับก็เลยจะขยายเพิ่มขึ้นเนาะ สิ่งที่ทำไปแล้วนั้น หมดไปแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอันตอนแรกก็คือ นำน้ำนะครับกับน้ำตาลทรายนะครับมาละลายเข้ากันก่อนนะครับ นะครับน้ำตาลทรายสิบกิโลนะครับ เทลงไปก่อนนะครับครึ่งหนึ่ง ครับตามด้วยน้ำ ยี่สิบลิตร นะครับ แล้วก็ใช้ไม้พายนะครับคน เพิ่มไปอีกนะครับน้ำตาล ครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำไปแปดสิบลิตรแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มน้ำให้เป็นร้อยลิตรนะครับ ปกติจะใช้น้ำร้อยห้าสิบลิตรแต่ว่าวัตถุดิบผมเนี่ยใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้ก็จะใช้ส่วนผสมน้ำแค่ ร้อยลิตรนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับ เราก็เอารำนะครับ มาผสม นะครับ รำอ่อน สิบกิโลกรัม คนนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็ ใช้ นะครับ สรรพสิ่งผง นะครับ ผมใช้ไปหนึ่งขีดนะครับตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณเก้าขีด สิ่งผงนะครับ สรรพสิ่งน้ำ แล้วก็นมเปรียง คนให้เข้ากันนะครับ สุดท้ายเราก็ใส่ สรรพสิ่งก้อนนะครับ วิธีการใส่ ใส่ให้เป็นรูปดาวนะครับ นะครับจะใส่ รอบข้างก่อนนะครับสี่จุด แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ไว้ตรงกลาง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาล็อกไว้นะครับ หมักทิ้งไว้สองอาทิตย์นะครับก็สามารถ เอาน้ำหมักสรรพสิ่งนะครับเอาไปใช้ได้นะครับอัตราส่วนที่ สี่ไร่ไม่จนสวนยายวัลย์ใช้นะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อร้อยก็คือน้ำสะอาด สองร้อยลิตรนะครับน้ำหมัก สรรพสิ่งน้ำนะครับสองลิตรนะครับ โดยที่ สี่ไร่ไม่จนนะครับสวนยายวัลย์มีพื้นที่ประมาณ สี่ไร่นะครับ ก็ใช้ เครื่องพ่นยาแบบสามสูบนะครับลากสายนะครับยาวสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะครอบคลุมทั้งบริเวณ สี่ไร่นะครับ ก็ ลำดับต่อไปก็ รอเวลานะครับให้น้ำหมัก นะครับให้จุลินทรีย์ได้ทำปฏิกิริยากับอาหารนะครับอีกสองอาทิตย์เราจะมาดูกันว่า น้ำหมัก ที่เราใช้ได้แล้วนะครับมันมี สภาพเป็นยังไงที่พร้อมใช้งานครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ